สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ สี่สิบห้า ระดับของสติ ปุจฉา หนึ่ง สติแท้คือความรู้ตัวทั่วพร้อมใช่ไหมคะ สอง ทุกวันนี้ พอจะโกรธ สติแบบนี้แหละช่วยเตือนหนูให้หยุดโกรธได้ เพราะสติแบบนี้ทำให้เราเห็นอารมณ์โกรธของตัวเองใช่ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนา ใช่ แต่ไม่ตรงเลยทีเดียว เพราะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เป็นสติที่พัฒนาเป็นสัมปชัญญะไปแล้ว สติที่แท้มันทำหน้าที่รู้เท่าทันว่า อะไรกำลังเกิดแก่ตนเองขณะนี้ แล้วเข้าไปใส่ใจ สนใจ สังเกต ตามดู ด้วยใจเป็นกลางๆ ยังไม่ทันตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบกาย ใจเราขณะนั้นๆว่า เป็นดี ชั่ว ถูก ผิด ชอบ ไม่ชอบ ใช่ ไม่ใช่ แต่มันรู้เฉยๆ ถ้าเราไม่เคยเจริญสติที่ถูกต้องมาก่อน ภาวะตัวรู้เฉยๆ มันตั้งอยู่ได้เพียงแป๊บเดียว จากนั้นจิตเกิดแล้วเข้าไปตัดสินทันที ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเราก็คิดไปตามเรื่องของมัน ตามความเคยชินของเรา จิตก็เกิดขณะนั้นทันที แต่ถ้าคุณเริ่มเจริญสัมมาสติมาบ้างแล้ว และรู้จักว่าอะไรคือสติที่แท้ แบบที่คุณรู้ภาวะรู้เฉยๆ มันจะพัฒนาเป็นสัมปชัญญะ คือเป็นสติระดับที่สอง เรียกว่าสัมปชัญญะ คือภาวะรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าสตินั้นเข้มแข็งพอ ก็จะพัฒนาไปขั้นที่สาม คือความตั้งมั่นของสัมปชัญญะ เรียกว่าสมาธิ คุณสามารถดำรงสติที่ตั้งมั่นให้นานกว่านั้นอีก จนสามารถรู้เท่าทันและเข้าใจ สิ่งที่เกิดกับกายใจขณะนั้นๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่ตัดสินว่าเป็นอะไร สติก็พัฒนาเป็นขั้นที่สี่ คือปัญญา เป็นสติที่แท้ ต้องพัฒนาถึงจุดนี้ จึงเรียกว่าสัมมาสติ เพราะสามารถดำรงตัวรู้ไว้ได้นาน จนพัฒนาเป็นสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าเข้าใจ นั่นสติก็พัฒนาภาวะรู้เฉยๆ เป็นขั้นที่ห้า คือญาณปัญญา หรือวิปัสสนาญาณ หรือโลกุตระปัญญา นี้คือกระบวนการพัฒนาการของสัมมาสติ มันต้องดำเนินมาถึงจุดนี้ มันอาจจะใช้เวลาพัฒนาช้าหรือเร็ว มากหรือน้อย มันมีเบื้องหลังหรือองค์ประกอบอีกมากมาย แล้วแต่องค์ประกอบแห่งอินทรีย์ห้า พละห้าของคุณจะแก่กล้ามากน้อยแค่ไหน ปุจฉาสอง ทุกวันนี้พอจะโกรธ สติแบบนี้แหละช่วยเตือนหนูให้หยุดโกรธได้ เพราะสติแบบนี้ทำให้เราเห็นอารมณ์โกรธของตัวเองใช่ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนาสอง สติที่พัฒนามาถูกทาง มันจะทำหน้าที่เห็นความผิดปกติของกายของจิตได้ง่ายและเร็ว เช่นความโกรธ โลภ หลง เป็นความผิดปกติของจิต ความเย็น ร้อน อ่อน แข็ง เคร่งตึง หนัก ที่เราทนได้ยาก ก็เป็นความผิดปกติของกาย สัมมาสติจะทำหน้าที่รู้และแก้ไขด้วยปัญญาทันที ดังนั้น สัมมาสติจะทำหน้าที่ตามรู้กาย รู้ใจ หรือตามรู้รูปนามเท่านั้น ไม่วิ่งไปตามเรื่องอื่น ถ้าเผลอวิ่งไปตามเรื่องอื่น สติปัญญา หรือเรียกรวมง่ายๆว่าตัวรู้ มันจะตามเอาจิตกลับคืนมา อยู่ในขณะปัจจุบันได้เสมอ สติแบบนี้จะไม่ไปทำหน้าที่อื่นให้เสียเวลา แต่ไม่ได้หมายความว่า ความโลภ โกรธ หลง หรือเรียกรวมๆว่าตัวคิด หรือตัวเผลอคิด จะไม่เกิดนะ มันก็ยังเกิดได้ทุกครั้งที่คุณเผลอ ตัวรู้เท่าทัน มันก็มารู้ทันทุกครั้งที่คุณคิด ถ้าสติและตัวหลงมันสมดุลกัน คำถามของคุณเป็นคำถามแบบคนใหม่จริงๆนะคุณ แต่ก็ทรงความหมายมากทีเดียว หลวงพ่อเลยตอบยาวหน่อย เดี๋ยวนี้เมื่อเข้ามาศึกษาจากชมรมคนเพียรบ่อยๆเข้า ถึงแม้พวกเราบางคนอาจจะไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานมาก่อนเลย แต่ก็สามารถเข้าใจได้ว่า สติที่แท้เป็นแบบไหน สติเทียมเป็นแบบไหน แค่นี้เราก็พอใจแล้ว เพราะว่าจะทำให้เราเดินทางได้ถูกต้องตั้งแต่แรก ผิดกับบางคนปฏิบัติกรรมฐานมาตั้งนาน เวลาถามจริงๆเข้ายังตอบไม่ถูกเลยว่า สติแท้สติเทียมต่างกันอย่างไร ดังนั้น สติเทียมเป็นอย่างไร ก็ไม่ต้องตอบคุณให้เสียเวลา คุณก็พึงเข้าใจนัยยะสำคัญตรงข้ามกันเอาเองก็แล้วกัน ว่ามิจฉาสติมันจะนำไปสู่การตัดสินเลือกข้าง คิดปรุงแต่งเรื่อง